วันนี้อย่าลืมเชียร์ตัวแทนสโมสรไทยในฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรเอเชีย AFC แชมเปี้ยนลีกอีลิทนะครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะเล่นที่บ้านนะครับพบกับคาวาซากิฟรอนทาเล่ก็เป็นทีมแกร่งจากเจลีกประเทศญี่ปุ่นนะครับแข่งขันกันในเวลา 19 นาฬิกาครับชมการถ่ายทอดสดได้ทาง YouTube BG Sport เหมือนเดิมนะครับสถานการณ์ของบุรีรัมย์เนี่ยตอนนี้อยู่ในอันดับที่ 6 นะครับขณะที่คาวาซากิฟรอนทาเล่อยู่ในอันดับที่ 8 นะครับนี่คือ matchday ที่ 5 ของฟุตบอล AFC แชมเปี้ยนลีกอีลิทนะครับจะคัดอันดับ 1 ใน 8 ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย3แต้มถือว่าเป็นเดิมพันนะครับบุรีรัมย์เกมล่าสุดเนี่ยบุกไปแพ้โยโกฮาม่าเอฟมารินอสเนี่ย0-5นะครับเสียหายพอสมควรเพราะว่าศศลักษณ์ไหประโคนโดนโทษแบนด้วย 2 เกมทำให้วันนี้จะไม่มีศศลักษณ์ไหประโคน 1 คนนะครับส่วนคนอื่นๆอยู่ครบแล้วครับนะครับธีราทรบุญมาทันก็นำทัพนักเตะไทยซึ่งคาดว่าถ้าจะมีอีกคนนึงก็จะคงจะเป็นสุภชัยใจเด็ดนะครับนอกนั้นน่าจะเป็นต่างชาติทั้งหมดไล่ตั้งแต่ผู้รักษาประตูนิวอัตลิกขึ้นมานะครับแนวรับนี่มีเคอร์ติสกู๊ดกลับมานะครับตรงกลางมีโกลันเขาสิบแนวรุกก็มีทั้งลูคัสคริสปิมกิโยเม่วิสลี่นะครับตำแหน่งของศศลักษณ์ก็น่าจะเป็นเจฟเฟอร์สันทาบินัสที่ลงมาแทนก็เรียกว่าวันนี้เนี่ยบุรีรัมย์ขาดศศลักษณ์คนเดียวนอกนั้นเต็มพิกัดนะครับขณะที่คาวาซากิฟรอนทาเล่นะครับเกมล่าสุดเนี่ยพวกเขาเล่นในบ้านชนะช่างไฮพอร์ตนะครับก็ทำให้ผลงานเนี่ยยังคงได้ลุ้น1ใน 8 เช่นกันนะครับแต่ว่าก็ค่อนข้างที่จะเหนื่อยหน่อยวันนี้จำเป็นต้องมีแต้มนะครับคาวาซากิฟรอนทาเล่นะครับของโทรุโอนิกินะครับวันนี้เนี่ยไม่มีอากิฮาโร่อิเอนากะนะครับปีกซ้ายที่ติดโทษแบนจากใบแดงนะครับแต่ว่าก็ยังมีผู้รักษาประตูทีมชาติเกาหลีใต้อย่างจุงซองฮยองนะครับแล้วก็แบ็กซ้ายทีมชาติญี่ปุ่นโซตะมิอุระนำทีมนะครับนักเตะกองหน้าอย่างเอลิสันก็ยังอยู่นะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้เนี่ยถือว่าไม่ใช่งานง่ายของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าเล่นที่บุรีรัมย์แล้วเนี่ยผมก็เชื่อว่าบุรีรัมย์เองก็มีทีเด็ดแหละนะครับเล่นในบ้านนะผมว่าไม่แพ้นะครับแต่จะชนะคาวาซากิฟรอนทาเล่ได้หรือไม่ก็รอลุ้นกันเอาละกันผมเชื่อว่าตัวผู้เล่นต่างชาติของบุรีรัมย์เนี่ยคุณภาพค่อนข้างคับแก้วเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยมีลุ้นที่จะเอาชนะฟอนทาเล่ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าฟอนทาเล่เองก็อาจจะดูอ่อนเพลียกับสภาพอากาศในเมืองไทยเรามองกันในมุมแบบนี้นะเพราะฉะนั้นวันนี้เล่นในบ้านบุรีรัมย์สู้ได้แน่นอนครับลุ้นว่าจะเก็บ3คะแนนได้หรือเปล่าแต่ว่า1แต้มน่าจะมีแน่ๆรอเชียร์กัน1 ทุ่มตรงวันนี้กับ AFC Champions League Elite ของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ